สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมินจะมาสอนถุงแกงทรงมินิมินิน่ารักแบบนี้นะคะ ใบนี้นะคะมินใช้สีเหลือบครึ่งหนึ่งแล้วก็สีล้วนครึ่งหนึ่งนะคะ ก้นกระเป๋านะคะถักแปดแถวนะคะ ตัวกระเป๋าตรงนี้ก็ถักแปดแถวนะคะ ในคลิปในคลิปนี้นะคะมินจะถักให้ดูนะคะ มินจะถักก้นกระเป๋าเจ็ดแถว ตัวกระเป๋าเจ็ดแถวนะคะ จะได้กระเป๋าทรงมินิมินิน่ารักแบบนี้นะคะ ลายนี้เป็นลายถุงแกงนะคะทุกคน มินเชื่อว่าคนสำหรับคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ น่าจะถักลายถุงแกงเป็นแล้ว แต่บางคนก็ถามมินเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าอยากให้มินทำให้ดู คลิปนี้มินจะมาทำถุงแกงทรงมินิให้ดูนะคะ ไปดูวิธีการถักกันเลยค่ะ อุปกรณ์การถักวันนี้ของมินนะคะ ก็จะมีเชือกฟอกนิ่มนะคะ สีรหัสหนึ่งห้าชมพูโอรสสีนี้เลยค่ะ มินมีขายนะคะ ทุกคนเชือกฟอกนิ่มนะคะแล้วก็จะเป็นสีเหลือบนะคะ สีชมพูพีชซึ่งเป็นเศษที่มินเคยถักเหลือไว้นะคะ เข็มถักนะคะก็ใช้เข็มเบอร์ห้าทับศูนย์นะคะ หรือว่าเทียบเท่าสามมิลนะคะ ไปดูวิธีการถักกันเลยค่ะ การดึงไหมของมินทุกๆทุกๆครั้งที่มินดึงไหมนะคะ มินจะดึงจากตรงกลางนะทุกคน เรื่องดึงไหมแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนด้วยนะคะ มินจะดึงตรงกลางแบบนี้ค่ะ เริ่มแรกการถักถุงแกงในฉบับของมินเองนะคะ มินจะถักเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก F นะคะ ลงไปในวงกลมค่ะ แบบนี้ค่ะ ล็อกหนึ่งนะคะ แต่มินก็จะนับเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโซ่ด้วยนะคะ มินจะถักขึ้นไปทั้งหมดสี่โซ่นะคะ อันนี้หนึ่งโซ่แล้วนะ สองโซ่ค่ะ สามโซ่ค่ะ สี่โซ่ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ก็แล้วก็ลงเข้าไปที่เดิมนะคะ อีกสามครั้งนะคะ ใช้ถัก F ลงไปนะคะ สามครั้งติดกันเลยค่ะ ทั้งหมด สาม F นะคะ ต่อไปก็จะโซ่สองค่ะ โซ่สองขั้นนะคะ แล้วก็ถัก F ติดกันสามครั้งค่ะ โซ่สองค่ะ ถัก F ติดกันสามครั้งค่ะ ช่วงลายตรงนี้นะคะจะมี F นะคะ สาม สาม สามหลักติดกัน แล้วก็จะมีโซ่สองขั้นลายนะคะ ทั้งหมดสี่ชุดค่ะ โซ่สองค่ะ อัน อันนี้นะคะจะเป็นอันสุดท้ายที่ปิดแถวแล้วนะคะ มินจะใส่ไปแค่ สอง F เท่านั้นนะคะ ตรงนี้มี สาม เอฟ ติดกัน สาม ครั้ง ตรงนี้นะคะจะใส่จะจะใส่ F ไปแค่ สอง ครั้งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเวลารูดติดกันนะคะ มันจะมีตรงนี้ หนึ่ง F อยู่แล้วค่ะ ก็รูดติดกันได้เลยค่ะ เอาให้ชิดมากที่สุดเลยนะคะ ดึงให้ชิดที่สุดเลยค่ะ เท่ากับว่าตรงนี้มี สาม เอฟ โซ่สอง ตรงนี้ สาม เอฟ โซ่สอง ตรงนี้ สาม เอฟ โซ่สอง นะคะ แล้วแล้วตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เป็นโซ่ เป็น เป็น สอง เอฟ นะคะ กลับขึ้นต้น สี่ สี่โซ่ตรงนี้นะคะ มินจะ มินจะแทงลงไปในนี้นะคะ ทุกคน ในหลักที่สาม ใน ในโซ่ที่สามตรงนี้นะคะ ให้เหลือตรงนี้ไว้หนึ่งโซ่นะ หรือว่าใครจะถักโซ่ห้าก็ได้นะคะ แต่มินคิดว่าลายมันห่างไป มินก็ ก็เลยเอาแค่โซ่สองค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ลายมันห่างไปมินก็เลยเอาโซ่สี่ค่ะ ถ้าใครขึ้นต้นโซ่ห้าก็จะเหลือตรงนี้เยอะนะคะ ต่อไปนะคะ เลื่อนห่วงมาแบบนี้แล้วนะ มินก็จะเกี่ยว มินก็จะสอดลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงไหมมา แล้วก็ลอดห่วงแบบนี้ค่ะ ลอดห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สี่เหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกๆครั้งในการขึ้นแถวใหม่ มินจะขึ้นโซ่สี่นะคะ ทุกคน แต่ถ้าใครชอบโซ่ห้าสามารถไปโซ่ห้าได้เลยนะคะ ที่มินไม่ชอบใส่โซ่ห้านะคะ เพราะว่าลายตรงนี้มันจะห่างไปแล้วมันไม่สวยค่ะ แล้วแต่คนชอบได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ มินจะเกี่ยวขึ้นมานะคะ F F ลงไปใน ในที่เดิมในช่องนี้เลยนะคะ F ลงไปที่เดิมในช่องนี้นะคะ ทั้งหมดสองหลักนะคะ แล้ว F ตรงนี้นะคะ ก็เป็นหลักต่อหลักเลยค่ะ หลักการจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกๆแถวเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นหลักต่อหลักนะคะ ส่วนตรงที่คั่นโซ่สองไว้นะคะ เราจะถักลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ ลงไปในช่องนี้นะคะ ลงไปในโซ่นะคะ สอง เอฟ ค่ะ สอง เอฟ แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สองค่ะ โซ่สองแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลงไปที่เดิมค่ะ สอง เอฟ ค่ะ อันนี้เป็นลายถุงแกงนะคะ ทุกคน ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้ว เขาน่าจะถักเป็นอยู่แล้วนะ เป็นเทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ อันนี้เป็นในฉบับของมินเองนะคะ บางคนก็ขึ้นกระเป๋าไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหลักต่อหลักเหมือนเดิมเลยค่ะ โซ่สอง โซ่สอง ตรงโซ่สองนะคะ ก็คือเรา เรา มันจะเป็นการคั่นลายนะคะ จะเป็นการเพิ่มแถวนะคะ ตรงที่เราลงไปตรงนี้นะคะ โซ่สองตรงนี้นะคะ เราจะลงไป สอง เอฟ แบบทำแบบนี้ค่ะ ครบ ให้ครบทุกมุมสี่มุมเลยค่ะ อันนี้ก็โซ่สองอีกหนึ่ง ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ก็ F ลงไป อันนี้สองหลัก แล้วก็โซ่สองนะคะ แล้วก็ F ลงไปในนี้ในช่องเดียวกันนะคะ อันนี้คือเป็นการเพิ่มเพิ่มขยายก้นให้ให้ให้กว้างขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ตรงเนี้ยค่ะ ตรงมุมตรงเนี้ยค่ะ เป็นการขยายก้นให้กว้างขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักต่อหลักเหมือนเดิมเลยค่ะ ที่เราที่เราถักไว้สามหลักตรงนี้เราก็หลักต่อหลักสามหลักเหมือนเดิมเลยค่ะ มาจนถึงโซ่สองตรงนี้อีก ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าใครดูแล้วไม่ทันนะคะ สามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube ได้เลย เพราะว่าในช่อง YouTube นะคะ มันลดสปีดได้นะทุกคน นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็น สอง เอฟ นะคะ แล้วก็โซ่สองค่ะ นี่นะคะ โซ่ โซ่สอง แล้วก็ลงไปในหลักเดิมเลยค่ะ อีก สอง เอฟ นะคะ แล้วก็หลักต่อหลักเหมือนเดิมเลยค่ะ ของมินเทคนิคของมินมันน่าจะน่าจะไม่เหมือนคนอื่นก็ตรงที่ขึ้นแถวค่ะ ขึ้นแถวใหม่ค่ะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนด้วยนะ ถ้าใครชอบแบบมินนะคะ ก็ถักตามได้เลยค่ะ อันนี้หลักต่อหลักครบสามหลักแล้วนะคะ ตรงนี้เรามีโซ่สี่อยู่เนาะ เท่ากับนับตรงนี้เป็นหนึ่งหลักแล้วนะ แล้วมินจะใส่ไปตรงนี้นะคะ อันนี้คือการจะจบแถวแล้วนะคะ ใส่ไปตรงนี้แค่หลักเดียวนะ เพราะตรงนี้มีโซ่สี่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็นับนะคะ ลอดห่วงโซ่ที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม โซ่ที่สาม จะเหลือตรงนี้ไว้หนึ่ง แค่ แค่หนึ่งโซ่นะทุกคน ถ้าใครอยากมีสองโซ่เหมือนทุกๆมุมนะคะ มินแนะนำให้ถักโซ่ห้านะคะ ตอนขึ้นแถว เสร็จแล้วค่ะทุกคน มินจะขยายแถวแบบเนี้ยไปทั้งหมดเจ็ดแถวนะคะ ทุกคน ไปทำแบบเนี้ยวนซ้ำจนครบเจ็ดแถวแล้วกลับมาเจอกันเลยค่ะ เดี๋ยวมินจะลองทำตอนขึ้นแถวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนขึ้นแถวก็คือลอดห่วงแบบนี้ค่ะ ลอดห่วงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สี่ แล้วก็โซ่สอง ไม่ใช่โซ่สอง แล้วก็ เอฟ สองหลักนะคะ ลงไปในช่องนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็หลักต่อหลัก หลักต่อหลัก หลักต่อหลักเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มแถวนะคะ สอง เอฟ โซ่สอง สอง เอฟ แล้วก็หลักต่อหลักนะคะ สอง เอฟ โซ่สอง สอง เอฟ แล้วก็หลักต่อหลักแบบนี้นะคะ จนครบเจ็ดแถวนะคะ แล้วทุกทุกคนกลับมาเจอกันได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากได้ใบใหญ่กว่านี้นะคะ อยากได้ใบใหญ่ๆจุใจเลยนะคะ สามารถเพิ่มแถวไป สิบสอง แถวได้เลยนะ อันนี้มินทำให้ดูเป็นใบมินิน่ารักน่ารักนะคะทุกคน ถ้าใครอยากได้ถุงแกงใบใบใบใหญ่ๆนะคะ สิบสอง สิบสาม แถวก็ได้ใบใหญ่แล้วค่ะ ถ้าอยากได้ใหญ่กว่านั้นอีกก็เพิ่มไปเรื่อยๆแล้วแต่เราได้เลยค่ะ ทุกคนไปกลับไปถักฐานนะคะ กระเป๋าให้ให้ให้พอให้พอให้ความพอพึงพอใจของตัวเองเลยค่ะ จะอยากได้เล็กได้ใหญ่แล้วแต่เลยค่ะ แล้วกลับมาเจอกันนะคะ กลับมาเจอกันวิธีการถักตัวกระเป๋าขึ้นไปนะคะ คนตอนนี้มินก็ถักก้นกระเป๋านะคะ มาจนได้เจ็ดแถวตามที่มินต้องการแล้วนะคะ ต่อจากต่อจากนี้ไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการแบ่งช่วงกระเป๋านะคะ ให้อยู่ตรงกลางเพื่อที่จะได้ขึ้นตัวกระเป๋ากันนะคะ มินจะใช้วิธีนี้นะคะ ทุกคน ตอนที่เราเริ่มไว้เราเริ่มไว้สามหลักใช่ไหมคะ มินจะดึงดักตรงกลางอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วมินจะไล่มาอย่างนี้นะคะ ตรงกลางคือตรงนี้ใช่ไหมคะ มินจะไล่หลักตรงกลางมาอย่างนี้ค่ะ เท่ากับว่าตรงนี้นะคะ คือหลักกลางของแถวนี้นะคะ คือการแบ่งครึ่งของช่วงนี้นะคะ มินจะทำแบบนี้นะคะ ทุกๆ ทุกๆสี่ฝั่งสี่ด้านเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ให้ครบสี่ฝั่งสี่ด้านเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงกลางจะอยู่ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ก็คือตรงกลางตรงนี้นะคะ มินทำแบบนี้นะคะ จนครบสี่ด้านเลยค่ะ เป็นการแบ่งช่วงกระเป๋านะคะ ของก้นกระเป๋านะคะ ให้อยู่ตรงกลางทั้งสี่ด้านนะคะ อันนี้เป็นหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เท่ากับว่าตรงนี้มีมีอยู่ตรงกลางนะคะ กลางตรงนี้ต่อไปนะคะ จะเป็นวิธีการถัก ตัวกระเป๋านะคะ มุมตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ มุมตรงนี้ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ลอดห่วงแบบนี้ค่ะ โซ่สี่ค่ะ ขึ้นเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ จะต่างกันตรงแค่มุมตรงกลางนะคะ จะต่างกันแค่มุมกลางของกระเป๋านะคะ ตรงนี้ก็หลักต่อหลักเหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวมาจนถักหลักต่อหลักมาจนถึง ถักถักหลักต่อหลักนะคะ แล้วจะไปถึงตรงช่วงตรงกลางนะคะ ตรงกลางนะคะ มินจะเว้นไว้ทั้งหมดสามหลักนะคะทุกคน แล้วก็ถักข้ามไปเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ให้ครบสี่มุมเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นแค่แถวแรกนะคะ ส่วนแถวที่สองถึงจนถึงจบจบตัวกระเป๋านะคะ จะถักเหมือนเดิมหมดเลยค่ะ ยกเว้นการขึ้นกระเป๋ากระเป๋า การขึ้นการถักตัวกระเป๋าแถวแรกเฉยๆนะคะ ที่จะไม่เหมือนกันนะคะ แถวที่สองถึงแถวที่เจ็ดนะคะ จนได้ตัวกระเป๋าก็จะถักเหมือนกันหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ตรงกลางที่มาร์กไว้ใช่ไหมคะ มินจะเว้นไว้ทั้งหมดสามหลักนะคะ ตรงกลางค่ะ อันนี้อยู่ตรงกลาง อันนี้อีกหนึ่ง อันนี้อีกหนึ่งนะคะ เว้นตรงนี้นะคะ สามหลักนะคะ ข้ามไปเลยค่ะ ข้ามไปทั้งหมดสามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็หลักต่อหลักเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน หลักต่อหลักเหมือนกันทุกทุกอย่างเลย ตรงมุมก็ถักเหมือนกัน ตรงมุมถักเหมือนกัน ส่วนช่วงตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ถักเหมือนตรงนี้เลยค่ะ กลับไปถักให้ครบนะคะ ทุกคน ทุกคนถักให้ครบแถวนี้นะคะ แล้วกลับมาเจอในแถวที่สองเลยค่ะ เพราะว่าแถวที่สองจนถึงจนสุดตัวกระเป๋าจะถักเหมือนกันแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการถักตัวกระเป๋าแถวที่สองแล้วนะคะ แถวที่สองจะต่างจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงมุมตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมเลยนะคะ ถักหลักต่อหลักไปนะคะ จนถึงใกล้ใกล้ตรงกลางที่เราเว้นไว้สามหลักตรงนี้นะคะ ถักหลักต่อหลักไปจนใกล้จะถึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ ที่เราเว้นไว้สามหลักใช่ไหมคะ จะมีสอง สอง สองหลักตรงนี้ขั้นอยู่ใช่ไหมคะ ตรงกลางตรงนี้เราจะรวบตรงนี้กับตรงนี้เข้าหากันนะคะ แล้วก็รวบตรงนี้กับตรงนี้เข้าหากันสองหลักคู่นี้นะ แต่ตรงนี้จะเว้นไว้นะคะ ตรงหลักตรงนี้จะเว้นไว้นะคะ สองนี้เข้ารวบเข้าหากันนะคะ สองหลักนี้รวบเข้าหากันนะคะ สองหลักนี้เว้นเดี๋ยวไปดูวิธีการเลยค่ะ ทุกคนมินถักมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ เท่ากับว่าต้อง ต้อง ต้อง ต้องตรงเนี้ยเป็นสอง เป็นตรงกลางนะคะ สองหลักตรงนี้นะคะ มินจะรวบนะคะ สองหลักนี้เข้าหากันนะคะ จะทำแบบนี้นะคะ ทุกๆแถวเลยค่ะ หลังจากนี้นะ รวบเข้าหากันแบบนี้นะคะ สองหลักนะคะ อย่าเพิ่งเกี่ยวแล้วค่อยมาเกี่ยวทีหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็เว้นสอง เว้นสองหลักนี้ไว้นะคะ แล้วก็ไปรวบอีกสองหลักอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เข้าหากันค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทุกมุมเลยค่ะทุกคน แล้วก็ทำแบบนี้วนไปจนครบแถวนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ ตรงนี้สองหลักนี้รวบเข้าหากัน สองหลักนี้รวบเข้าหากันนะคะ ตรงนี้เว้นสองนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทุกๆแถวเลยนะคะ ทุกคน จนทุกคนได้ตัวกระเป๋าที่พึงพอใจเลยนะคะ ส่วนสำหรับมินนะคะ หลักการนะคะ ถ้ามินถักก้นกระเป๋าเจ็ดแถวตัวกระเป๋ามินก็จะถักเจ็ดแถวค่ะ ถ้ามินถักก้นกระเป๋าแปดแถวตัวกระเป๋ามินก็จะถักแปดแถวนะคะ ทุกคน มินจะทำให้เป็นแบบว่าทรงสี่เหลี่ยมให้ ให้ทั้งก้นแล้วก็ตัวนะคะ เท่าๆกันค่ะ แบ่งช่วงให้เท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวมินจะมาทำตรงมิมตรงมุมตรงนี้ให้ดูอีกสักหนึ่งมุมนะคะทุกคน ทุกคนไปถักหลักต่อหลักตรงนี้ให้ครบก่อนนะคะ ทุกคนมินมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ตรงกลางสองหลักและตรงนี้เหลือไว้สองตรงนี้ไว้สองเอาไว้รวบนะคะ วิธีการรวบของมินนะคะ อันนี้มินทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะทำแบบนี้ให้ให้ครบทุกๆมุมเลยนะคะ รวบสองหลักแบบนี้นะคะ แทงเข้าไปแล้วก็เกี่ยวไว้หนึ่งครั้งอย่าเพิ่งรวบอีกที่เหลือนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มแทงเข้าไปอีกหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ปลดหนึ่งครั้งนะคะ เหลือสามหลักแบบนี้เราก็รวบเลยค่ะ ก็จะได้ตรงนี้รวบกันสองหลักเข้าหากันนะคะ เว้นสองหลัก เว้นสองหลักนี้แล้วก็ เข้าไปหลักนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นการรวบอีกฝั่งหนึ่งค่ะ รวบเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ เหลือสามแล้วค่อยรวบค่ะ แล้วก็หลักต่อหลักเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วกลับมาเจอกันตอนเปลี่ยนสีใหม่นะคะ ทุกคนมินจะถักแบบเปลี่ยนสีใหม่ให้ดูนะ ต่อไปนะคะมินจะถักช่วงการเปลี่ยนสีใหม่ให้ดูนะคะ อันนี้มินเอาสีใหม่มาแล้ว สีใหม่มานะคะ มินจะถักก้นกระเป๋า แล้วก็สีสีล้วนนะคะ ขึ้นมาแค่สามแถวนะคะ แล้วมินจะถักเอาสีเหลือบนะคะ มาถักทั้งหมดสี่แถวนะคะ วิธีการนะคะ มินจะเกี่ยวตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ แทงเข้าไปในหลักนี้นะคะ แล้วมินก็เกี่ยวสีใหม่มาเลยค่ะ อันนี้มินยังจับไว้อยู่นะ เส้นหลังนะคะ แล้วมินก็เกี่ยวสีใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็กดสองกดสองเส้นหลังนะคะ ให้อยู่ตรงนี้นะคะ ดึงเข้ามานะคะ แล้วก็ลอดห่วงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เกี่ยวนะคะ ลอดห่วงค่ะ แบบนี้ค่ะ จะได้สีใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ข้างหลังก็ยังอยู่อยู่อย่างนี้นะคะ มินจะกดไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ถักโซ่สีเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้ก็ถักเป็นกันทุกหลักเลยค่ะ แล้วก็ใส่อิฟลงไปในนี้สองหลักนะคะ เป็นวิธีการ เป็นวิธีการเปลี่ยนสีใหม่ในฉบับของมินนะคะ อันนี้ก็หลักหลักต่อหลักเหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนปลายไหมสองเส้นนะคะสองเส้นสองสีนะคะ มินจะถักทับลงไปแบบนี้นะคะ ตลอดทั้งแนวเลยค่ะ จะถักทับให้ยาวที่สุดเลยค่ะทุกคน เผื่อวันไหนปลายไหมโผล่ออกมาเราก็ตัดออกได้เลยค่ะ เราสามารถตัดออกได้เรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าเราเผื่อไว้แล้วเผื่อเราถักทับไว้แล้วยาวๆนะคะ ถ้าใครถนัดแบบเก็บปลายไหมก็แล้วแต่นะคะ แต่มินถนัดแบบนี้ค่ะ กลับไปถักให้ครบตัวกระเป๋าเลยนะคะ ทุกคนมินถักสีเหลือบนะคะ ได้สี่แถวแบบนี้แล้วนะ ต่อไปมินจะถักช่วงสายแล้วนะคะ วิธีการถักสายของมินนะคะ มินจะถักโซ่นะคะ ใบนี้เป็นใบมินิ มินจะใช้โซ่สั้นๆนะคะ โซ่โซ่ที่ที่ที่จะเอามาทำเป็นสายนะคะ มินจะถักโซ่ไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า โซ่แบบนี้นะคะ อันนี้อันนี้จบแถวแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วมินก็เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้ได้หนึ่งโซ่แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ มินจะนับนะคะ ยี่สิบเก้า โซ่นะคะ ถักขึ้นไปเลยค่ะ อันนี้เป็นช่วงสายแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ได้ ยี่สิบเก้า โซ่แบบนี้นะคะ มินจะไปถักอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้เลยค่ะ สายนะคะ แล้วแต่คนชอบนะทุกคน สายสั้นสายยาวจะใช้โซ่เท่าไหร่ก็ได้เลยนะคะ แล้วมินจะมาต่อกับอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะคะ มินจะถัก มินจะถักเข้าไปในโซ่ ใน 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 ในช่วง ในช่วงสองโซ่นี้นะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วมินก็ถักตรงนี้นะคะ หลักต่อหลักเลยค่ะ ถัก X ธรรมดานะคะ ถัก X ธรรมดาหลักต่อหลักเลยค่ะ หลักต่อหลักทั้งรอบเลยนะคะ จะถักหลักต่อหลักไปจนถึงมุมตรงกลางตรงนี้นะคะ ตรงนี้มินจะรวบนะคะทุกคน ตรงกลางนะคะ สองหลักตรงกลางนะคะ มินจะถัก A รวบนะคะ เดี๋ยวมินจะถักให้ดูค่ะ อันนี้มินถัก X หลักต่อหลักมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้สองหลักนี้มินจะรวบเข้าหากันเป็นการถัก A นะคะ ก็คือเข้าไปหนึ่งหลักเกี่ยวขึ้นมาค้างไว้ก่อน อีกหนึ่งหลักเกี่ยวขึ้นมาค้างไว้ก่อน เหลือสามแล้วค่อยรวบแบบนี้นะคะ ก็คือตรงกลางตรงนี้เป็นการถัก A ค่ะ ที่เหลือนะคะ ถัก X หลักต่อหลักนะคะ ทุกๆหลักเลยค่ะทุกคน แล้วก็สายนะคะ โซ่นะคะ ยี่สิบเก้า โซ่มาจนถึงฝั่งนี้นะคะ โซ่มาจนถึงฝั่งนี้ แล้วตรงนี้ก็ถัก A ค่ะ แล้วก็ถักวนขึ้นมาตรงนี้นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ตรงสายจะถักทั้งหมดสองรอบนะคะ ถักวนขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วกลับมาเจอกันตรงมุมตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มินถัก X วนรอบนะคะ มาได้ทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ถัก A เหมือนเดิมนะคะ ได้สายแบบนี้มาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ มินจะถักช่วงสายอีกหนึ่งรอบนะคะ อีกหนึ่งรอบก็เป็นการถัก ถัก X หลักต่อหลักแบบนี้เลยค่ะ ถัก X หลักต่อหลักวนรอบเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนการถักสายรอบแรกเลยค่ะ แล้วตรงมุมตรงนี้ก็ใส่ A เหมือนเดิมเลยค่ะ ตรงมุมตรงนี้ก็ใส่ A เหมือนกันเลยค่ะ ทั้งสองมุมนี้นะคะ ถัก X วนรอบนะคะ แล้วจะได้สายกระเป๋าตามที่ต้องการเลยค่ะ ทุกคนไปถักสายวนรอบอีกหนึ่งแถวนะคะ ทุกคน อันนี้มินก็ถักช่วงสายตามตามตามที่มินบอกไปนะคะ เสร็จแล้วนะ ต่อไปนะคะ มินมินจะตัดปลายมินจะตัดออกเลยนะคะ แล้วก็เก็บปลายไหมเลยค่ะ วิธีการเก็บปลายไหมของมินนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน มินจะใช้วิมินจะใช้วิธีการเดียวเลยค่ะ มินจะรูดอันนี้ออกมาเลยนะ ทุกแบบเลยค่ะ มินจะเก็บ มินจะเก็บปลายไหมในการถักถักเสร็จนะคะ ถักกระเป๋าเสร็จนะคะ วิธีวิธีการเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ ทุกใบเลยค่ะ นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาเมื่อกี้นี้มินรูดออกไปแล้วเนาะ มินจะเว้นอันนี้ไว้หนึ่งนะคะ แล้วมินจะไปข้ามหลักนะคะ ไปฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็จัดทรงน้องนะคะ ให้เท่าๆกันทุกๆช่วงนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ จัดช่วงน้องให้เท่าๆกันนะคะ จะได้ออกมาเนียนๆนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ จัดจัดช่วงน้องให้เท่ากันเลยค่ะ แล้วมันก็สอดไปข้างหลังแบบนี้ค่ะ แล้วแต่ความถนัดด้วยนะทุกคนค่ะ เรื่องการเก็บปลายไหมนะคะ แล้วแต่ชอบได้เลยค่ะ ถ้าชอบแบบมินก็ถักตามมินได้เลยนะคะ มินก็จะหันมาตรงนี้แล้วก็สอดเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน กระเป๋าถุงแกงลายมินินะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วมีประโยชน์นะคะสำหรับใครที่ถักไม่เป็นสามารถเข้ามาดูในคลิปมินได้เลยนะ อุปกรณ์การถักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข็มเก็บปลายไหมนะคะ เข็มถักนะคะ เชือกฟอกนิ่มสีเหลือบก็มีนะคะ สีล้วนก็มีนะคะ ใยนะคะ ใยสังเคราะห์บอร์ดบล็อกเอาไว้ขึงงานนะคะ แล้วก็เครื่องกอไหมนะคะ กระดุมแม่เหล็กนะคะ กระดุมแบบสอยนะคะ กระดุมแบบขาหนีบหรือว่าจะเป็นคอหมานะคะ ร้านมินมีขายอุปกรณ์การถักเยอะมากๆเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ support กันมาตลอดนะคะทุกคน ทุกคนไปจัดทรงน้องให้สวยๆนะคะ แล้วไปถ่ายรูปส่งงานได้เลยจ้าสองไซส์สองขนาดไม่เท่ากันนะคะ สีม่วงจะแปดแถวนะคะ สีชมพูจะเจ็ดแถวนะคะ จะได้มินิมินิน่ารักแบบนี้เลยค่ะทุกคน ถ้าชอบถักตามได้เลยค่ะ สามารถปรับขนาดตามความต้องการได้เลยนะคะ อยากได้ใบใหญ่กว่านี้ก็ถักก้นใหญ่แล้วก็ตัวกระเป๋าใหญ่ๆไปได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ